แม่ค้าเดือดโพสต์เตือนภัยโดนโจรกวาดเกลี้ยงแผงทั่วตลาดวโรรสเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมบอกเล่าเรื่องราวเตือนภัยลงใน เฟซบุ๊ก แชร์เชียงใหม่ วี สอง ว่าช่วงนี้มีคนร้ายตระเวนก่อเหตุลักขโมยสินค้าของร้านที่วางขายตามทางเดินย่านตลาดวโรรสหรือกาดหลวงจังหวัดเชียงใหม่ที่เก็บสินค้าไว้ที่ร้านในส่วนของผู้โพสต์นั้นถูกขโมยกางเกงยีนไปเป็นจำนวนมากโดยคนร้ายจะลงมือช่วงกลางดึกที่ร้านปิดแล้วกวาดสินค้าจากแผงที่วางขายไปและก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งสร้างความเดือดร้อนให้กับพ่อค้าแม่ค้าเป็นอย่างมากเพราะเป็นการซ้ำเติมความยากลำบากในช่วงสถานการณ์โควิดจึงนำเรื่องราวมาโพสต์เตือนภัยทั้งนี้โพสต์ดังกล่าวระบุว่ากาดหลวงกลางคืนตอนนี้มีขโมยตระเวนลักกางเกงยีนแถวตลาดวโรรสช่วงกลางคืนบริเวณทางเท้าพุทธบาทระหว่างตีสองเป็นต้นไปเสียหายหลายร้านมากเมื่อเช้าก็มีมาขโมยซ้ำอีกรอบขโมยกางเกงยีนเป็นตั้งๆค่ะจะใช้เวลาประมาณสิบนาทีขอเพจช่วยลงเตือนภัยให้ด้วยนะคะภัยสังคมจริงๆค่ะทุกวันนี้ยังขายของไม่ได้เลยเพราะพิษโควิดยังมาโดนขโมยของที่หาเลี้ยงชีพอีกแบบนี้อีกขอทางเพจช่วยลงให้หน่อยนะคะขอบพระคุณค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านท่องเสือมังกรเป็นต้นไปค่ะขอบพระคุณค่ะซึ่งโพสต์นี้มีผู้เข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากประณามการกระทำของหัวขโมยรายนี้พร้อมทั้งเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามจับกุมตัวให้ได้โดยเร็วขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ